สวัสดีค่ะ มาเจอกับอ้อยอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องสาวอ้อยบ้านนอก ชาแนล คลิปนี้นะคะ อ้อยมีเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับต้นไม้มาฝากทุกคนกันค่ะ คือต้องบอกก่อนว่าส่วนตัวอ้อยเนี่ยเป็นคนที่ชอบปลูกนั่นปลูกนี่อยู่เรื่อย แล้วก็เป็นคนที่ชอบสั่งซื้อต้นไม้หรือว่าต้นพันธุ์จากทางออนไลน์ เหตุผลง่ายๆก็เพราะว่าเราสามารถเลือกได้หลากหลาย แล้วก็สะดวกด้วยค่ะ แต่แน่นอนค่ะสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของการสั่งซื้อของทางออนไลน์ ไม่ว่าจะซื้ออะไรก็ตามแต่ก็คือในเรื่องของการขนส่งนะคะ แล้วก็การจะได้รับสินค้าตรงปกไม่ตรงปก และที่สำคัญการสั่งซื้อต้นไม้ทางออนไลน์ ก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของการขนส่งอยู่แล้วค่ะ ทีนี้คลิปนี้อ้อยจะมาลองแก้ปัญหาดูนะคะ กรณีที่เราได้รับต้นพันธุ์ที่มันอาจจะเรียกว่าไม่สมบูรณ์ คืออาจจะมีกิ่งฉีกกิ่งร้าวกิ่งหักอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าบางส่วนบางร้านเราก็อาจจะเคลมได้บางร้านเขาก็ พูดง่ายๆว่าอาจจะไม่ได้รับผิดชอบตรงส่วนนี้ แล้วก็เมื่อสักครู่นี้นะคะ อ้อยได้ลองแกะกล่องพัสดุที่ได้รับมาก็คือสั่งต้นพันธุ์ทุเรียนหมอนทองไป ปรากฏว่าเจอบางกิ่งนะคะ มีสภาพที่ไม่สมบูรณ์ แต่ก็ไม่ถึงกับหักนะคะ เดี๋ยวอ้อยจะลองมาซ่อมแซมกิ่งที่มันมีตำหนิดูค่ะ เดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม มาดูทั้ง3ต้นนี้นะคะ ต้นพันธุ์ทุเรียนหมอนทองที่อ้อยแยกมา นี่มาดูใกล้ๆต้นนี้นะคะ นี่นะคะ หักบริเวณนี้ ก็คือหักบริเวณกลางต้นแหละค่ะ แต่ว่าก็คือเขาไม่ได้หักขาดออกจากกันไปนะคะ เพียงแค่ บริเวณเนี้ย บริเวณผิวเนี่ย มันลอกล่อนแบบเกิดแผลนะคะ แต่ว่าตรงเนี้ยค่ะ ใบแล้วก็ปลายยอดแล้วก็กิ่งเนี่ย เขาก็ไม่ได้เหี่ยวเฉาไปนะคะ แล้วก็ ต้นนี้ นี่มาดู ต้นนี้ก็ลักษณะคล้ายกันค่ะ ก็คือนี่ หักบริเวณกลางต้นเหมือนกันนะคะ แต่ไม่ได้ขาดออกจากกัน แล้วก็กิ่งใบยอดเขาก็ไม่ได้เหี่ยวค่ะ ส่วนอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้เขาจะเป็น รอยที่เขาฉีกออกค่ะ นี่ค่ะ ตรงบริเวณที่เสียบยอดนะคะ นี่ค่ะ ดูด้านนี้เห็นชัดมาก เนื่องจากว่ากิ่งเขาโค้งมาทางนี้นะคะ ก็เลยฉีกออก ทีนี้วิธีแก้ปัญหาทั้ง3ต้นนี้นะคะ อ้อยจะแก้ปัญหาโดยวิธีการพันตรงบริเวณบาดแผลเขาเนี่ยค่ะ แล้วก็ตั้งอนุบาลไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ นี่เริ่มจากต้นนี้ก่อนเลยนะคะ วิธีการก็เนี่ยค่ะ ใช้เชือกฟางนี่ค่ะง่ายๆ มีดาราไม่ได้รับเชิญนะคะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ นี่ ต้นนี้ก็ หักบริเวณนี้ ต่อไปต้นนี้นี่ต้นนี้ ฉีกบริเวณนี้นะคะ อ้อยก็จะซ่อมวิธีเดียวกันเลย โอเคค่ะ หลังจากพันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวทีนี้อ้อยจะเอาไปตั้งไว้ในที่ที่ว่า มีแสงแดดส่องถึงบ้าง แต่ก็ไม่ใช่ว่าแดดจัดตลอดเวลานะคะ แล้วก็จะเอาไม้มาปักหลักเพื่อประคองเขาไว้นะคะ โอเคค่ะ ท่านผู้ชมบริเวณนี้นะคะ มีแดดในช่วงเช้า แล้วก็จะร่มในช่วงตอนบ่าย แล้วจะได้รับแสงแดดอ่อนๆอีกทีตอนเย็นค่ะ ก็จะเอาไม้หลักปักประคองไว้ค่ะ ผูกเชือกประคองกิ่งไว้ค่ะ ค่ะเรียบร้อยค่ะในเมื่อมัดพยุงกิ่งเขาไว้แล้วนะคะ จากนี้เราก็รดน้ำให้เขาซะหน่อยค่ะ ค่ะเสร็จเรียบร้อย ทีนี้เราก็ตั้งเอาไว้อย่างนี้แหละค่ะ คอยดูแลคอยรดน้ำ แล้วก็รอให้เขาแข็งแรงนะคะ พร้อมที่จะลงปลูกแล้วเราค่อยเอาไปลงปลูกตามปกติค่ะ ก็เป็นวิธีแก้ปัญหาแบบง่ายๆ ที่อ้อยนำมาฝากกันนะคะ เผื่อจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบสั่งซื้อต้นไม้ทางออนไลน์แบบอ้อยแล้วก็ประสบพบเจอปัญหาแบบเดียวกันนะคะ นำวิธีของอ้อยไปใช้กันได้สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเรื่องราวดีๆไว้แค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกการรับชม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ